ว้าว นี่ครับโค้งหักศอกครับข้างหน้า ไป แล้วไปแล้ว แล้ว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 ไปเลยไปเลย ครับโค้งครับหักขอบโค้ง รถโค้งรถโค้ง โค้งหักศอก สวัสดีครับอยู่กับผมครับทีมงานเด็กสร้างทางครับ วันนี้มาเตรียมงานไถโคตรครับงานรถยางมะตอยครับ นี่ครับสิบล้อครับกำลังถอยเสียบ ที่โรยทรายครับ ส่วนกระบะข้างนั้นก็เตรียมพร้อมที่จะลากกวาดถนนครับ นี่ครับสิบล้อถอยไปแล้วครับ เลยกระบะมาเลยครับลากกวาดถนนก่อนครับ ก่อนที่จะลาดยางครับ <coughs> เลยลากเลย คนโบกรถสองคนครับบนหลังคาครับ นี่ครับ โอ้ทางโค้งด้วย โค้งหักศอกครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพังพัง กวาดกลับมาแล้วครับรถน้ำกำลังสเปรย์น้ำมาครับ เออ เดี๋ยวเลย นะครับสเปรย์น้ำดับฝุ่นก่อนครับ กระบะก็ลากตามหลังเลย ว้าว นี่ครับโค้งหักศอกครับข้างหน้า นี่ครับลากกลับมาแล้วครับ โค้งเขาโค้ง คนโบกรถอยู่สองคนครับข้างบนครับ ไป ชนหลักโค้ง นี่ครับกวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเตรียมพร้อมที่จะสเปรย์น้ำราดยางครับ รดน้ำ พร้อม โอ้ อ่าไปแล้วโค้งหักศอกด้วย เรารถยางวิ่งตามหลังเลยครับ
Cái nào cái nào xài lo.
ครับ
Đố tàng xài thì
นั่นแหละไปเลย
lo.
ตรงนั้นแหละเม็ดเดียว เตรียมพร้อมครับจะลาดหนึ่งเม็ดไปก่อนครับ ถอดเครื่องเผาหัว จุดนี้ต้องเผาหัวครับ โอ้ เฮ้ย ดับ โอ้มันก็ลากกลับมา รอฟรีเลย ไอ้กาดโอ้ <laughs> ไป ไปแล้ว ยางแห้งแล้วครับสิบล้อกำลังดำถอยสายมาครับ ถอยเลยถอยเลย ถอยเรื่อยๆเรื่อยๆ เลยดังเลย ว้าวว้าว ตั้งลำไหมตั้งลำไหม ดำไหมดำไหม เกียร์เกียร์ ใส่มาแล้วครับ พ่อพ่อ
ยกเลยยกเลย
โอ้ ถอยยาวเลย แล้ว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 ไปเลยไปเลย ครับโค้งครับหักขอบโค้ง รถโค้งรถโค้ง โค้งหักศอก โอเคครับสวยงามครับเข้าโค้ง นำก่อนนำก่อน เฮ้ยยาวเลย เก่งไอ้ต้นเทียม อืมหัก เก่งไหม ไปแล้วไปแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับงานของวันนี้ครับ